ตอนที่ 79 การแสวงหาของน้องสาว เสี่ยวหยู พี่ชาย ที่ทางออกของสถานีรถไฟความเร็วสูง วังเซียนตะโกนใส่น้องสาวที่ถือกระเป๋านักเรียนของเขาเสี่ยวหยูเห็นเขาและใบหน้าของเขาดูตื่นเต้นและวิ่งไปทันที พี่ชาย เซียวหยูกระโดดไปที่ร่างของวังซีอานและกอดคอด้วยใบหน้าที่มีความสุขและตะโกนด้วยความดีใจ โอเคผู้หญิงทุกคนมันใหญ่ยังเหนียวแน่นอยู่ วังซีอานยิงหัวเซียวหยูและปล่อยเธอลง เฮ้ เซียวหยูยิ้มและลงมาจากเขา พี่ชายมาฉันจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่คือเพื่อนของเราที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยเจียงฉีงอในปีนี้ เซียวหยูยิ้มและแนะนำเจ็ดคนที่มาหาวังซีอาน วังซีอานเชอชางสวัสดี หญิงสาวที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงามได้รับการต้อนรับจากวังซีอานในทันที ข้าวฟ่างสวัสดี วังซีอานพยักหน้าให้หญิงสาวด้วยรอยยิ้มเซี่ยวมี่เป็นแฟนสาวที่ดีที่สุดของน้องสาวตระกูลเซี่ยวมี่อยู่ในสภาพที่ดีและเซียวหยูเป็นห่วงมาก อาจารย์ใหญ่สวัสดี อีกสองสามคนดูที่วังซีอานและกล่าวทักทาย คุณจะไปที่ไหนในวันนี้โรงเรียนไม่ได้จัดให้มีโรงเรียนที่มีชีวิตและจำเป็นต้องอยู่ข้างนอกเวลาหนึ่งคืน วังซีอานพูดกับพวกเขาดูเสี่ยวหยู หิวเหรอ คุณต้องการทานอาหารหรือไม่ ไม่หิววันนี้เรากำลังมองหาโรงแรมใกล้โรงเรียนหนึ่งคืนพร้อมที่จะเล่นที่เจียงฉีงอเป็นเวลา2 วันใช่พวกเราจะไปไหนกัน เสี่ยวหยูถามคนที่อยู่ข้างหลังเขา ซื้อบางอย่างก่อนวันนี้ออกไปเล่นหลังจากหนังสือพิมพ์เสร็จในวันพรุ่งนี้ วัยรุ่นคนหนึ่งถือกระเป๋าบอกว่า เราไม่ได้นำอะไรมามากเราจึงต้องซื้อคอมพิวเตอร์ และอื่นๆวังเซียนคุณรู้จักที่จะซื้อที่ไหนเราทำมาวันนี้และสนุกมาก ถูกต้องซื้อบางสิ่งวันนี้แล้วนำไปใส่ไว้ในหอพักในวันพรุ่งนี้ผู้อาวุโสจะพาเราไปซื้อของก่อน วัยรุ่นอีกคนก้อง สามารถ วังซีอานมองดูพวกเขาและพยักหน้าเขาเอื้อมมือหยิบถุงจากร่างกายของเสี่ยวหยู ไปกันเถอะไปร้านอาหารเล็กๆแล้วกินนิดหน่อยแล้วพาคุณไปที่ใจกลางเมืองเพื่อซื้อของบางอย่าง นักเรียนดี หลายคนผงกหัวและเดินออกไปข้างนอก อาจารย์ใหญ่ชีวิตในวิทยาลัยเป็นอย่างไรสนุกไหม วัยรุ่นคนหนึ่งเดินไปที่วังซีอานและถามเขา โชคดีที่ค่อนข้างโรงเรียนไม่เข้มงวดมาก วังซีอานยิ้ม คุณครูคุณพาเราไปที่โรงแรมที่ดีฉันจะเลี้ยงคุณตอนเที่ยงวันนี้ ในเวลานี้วัยรุ่นคนหนึ่งกล่าวว่าชายหนุ่มแต่งกายด้วยชุดที่มีสไตล์พร้อมกรอบแว่นตาสีทองแบบไม่มีเลนส์ วัยรุ่นพูดว่ามองเซียวหยู เสี่ยวหยูคุณต้องการกินอะไร ถ้าไม่มีเจียเหวินรุยฉันสามารถกินอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ เสี่ยวหยูมองไปที่วัยรุ่นที่จ้องมองเขาสั่นศีรษะเล็กน้อยและอึดอัดเล็กน้อย ไม่มีอะไรเลยคุณต้องการกินสิ่งที่เราต้องการกิน จียอเหวินเหวินรุยเด็กและเยาวชนถามหนาขึ้นเล็กน้อย คุณถามพวกเขาว่าพวกเขาต้องการกินอะไรฉันไม่สน เสี่ยวหยูส่ายหัวและเงยหน้าขึ้นมองวังซีอาน วังซีอานยิ้มให้เธอเขาไม่แปลกใจเลยที่ผู้ติดตามของเสี่ยวหยูหลังจากทั้งหมดน้องสาวของเขาสวยงามมาก ฉันต้องการกินอาหารญี่ปุ่นมากินญี่ปุ่นกันเถอะ หญิงสาวคนหนึ่งเดินไปที่ด้านข้างของเจียเหวินรุยและบางคนก็พูดกับเขา เจียเหวินรุยอมองสาวสูงที่อยู่ข้างๆเขาและลังเลหญิงสาวนั้นแตกต่างจากเซียวหยูโดยสิ้นเชิงเธอสูงมากและมีความสูงมากกว่า7 เมตรเธอร้อนมาก ใบหน้าของหญิงสาวนั้นสวยงามมากคางของเธอแหลมคมจมูกของเธอก็สูงและใบหน้าของเธอก็บางมาก แม้ว่าจะสวยงามแต่มีความรู้สึกเหมือนกันมันก็เหมือนแดงตาข่ายยกหน้า และมันเป็นร่องรอยที่เห็นได้ชัดเจนในการปรับโฉมใบหน้าถูกวาดและเสื้อผ้าของชาแนลถือกระเป๋าชาแนล นี่คือผู้หญิงที่มีสภาพครอบครัวที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณกินอาหารญี่ปุ่นตอนเที่ยงมันจะเสียเวลาและเรามีผู้คนมากมายและมีปัญหา วังซีอานแนะนำด้าน กินอะไรสักอย่างฉันจะพาคุณไปหาอาหารทะเลตอนกลางคืน เมื่อหญิงสาวได้ยินคำพูดของวังซีอานเธอขมวดคิ้วเล็กน้อยและดวงตาของเธอก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย วิธีที่จะเสียเวลาเมื่อกินอาหารญี่ปุ่นและอาหารญี่ปุ่นอร่อยคุณกลัวว่าคุณไม่ได้กินมัน ถ้าคุณลืมคุณยังคงไม่กินอาหารญี่ปุ่นเพียงกินตอนเที่ยงวันนี้ เจียเหวินรุยพูดกับหญิงสาว รอพรุ่งนี้กันเถอะ ไม่เป็นไร หญิงสาวไม่มีความสุขเล็กน้อย แต่ไม่ได้ลบล้างคำพูดของเจียเหวินรุยอและพูดคุยรอบตัวเขา เจียเหวินรุยอคุยกับสาวๆเป็นครั้งคราวและดวงตาของเขามองเซียวหยูเป็นครั้งคราว เสี่ยวหยูและวังเซียนเซี่ยวมี่ยังคงพูดคุยและหัวเราะพูดถึงความสนุกของการเรียนรู้รถของพวกเขาในช่วงฤดูร้อน เรานั่งแท็กซี่ไปที่ใจกลางเมืองหยุดพักหลังจากทานอาหารแล้วซื้อของบางอย่างในใจกลางเมือง วังซีอานพูดกับพวกเขาและทุกคนพยักหน้า สามคนในรถวังเซียนและเซียวหยูเซี่ยวมี่ชนรถ เสี่ยวหยูดูเหมือนว่าชายหนุ่มรูปงามจะชอบคุณ วังซีอานนั่งในรถและพูดกับเซียวหยูด้วยรอยยิ้ม เฮ้ เสี่ยวหยูภูมิใจในหัวของเขาแต่จากนั้นส่ายหัวอีกครั้ง ฉันไม่ชอบเจียเหวินหลุยฉันรู้สึกว่าเขามันเยิ้มนิดหน่อยหน้าด้านฉันยังคงเหมือนพี่ชายประเภทนี้ไม่นาน ดูเหมือนว่าคุณจะหล่อเหลาใช่หรือไม่ว่าเซี่ยวมี่ ผู้อาวุโสของวังเสียนอหล่อมากจริงๆ เซี่ยวมี่มองดูวังซีอานและใบหน้าของเขาแดง โอ้นั่นคือพี่ชายของฉันหล่อที่สุดและผู้คนก็ยอดเยี่ยมที่สุด เสี่ยวหยูพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันจะหาแฟนของฉันในอนาคตฉันจะได้พบกับพี่ชายของฉัน วังซีอานยิ้มและหันไปหาเซียวหยูเพื่อเตือนว่า ฉันบอกคุณได้เมื่อฉันไปโรงเรียนฉันอนุญาตให้คุณตกหลุมรักแต่เด็กชายต้องตอบสนองฉันไม่เช่นนั้น คุณรู้ว่าพี่ชายของคุณน่าทึ่ง พี่ชายที่ดีฉันจะไม่ตกหลุมรักเมื่อฉันไปโรงเรียนเว้นแต่ฉันจะมีน้องชายคนนี้ เสี่ยวหยูหัวเราะ การสามารถไปมหาวิทยาลัยเดียวกันกับพี่ชายของฉันคือความสุขที่สุดของเธอแฟนของเธอคืออะไรมีพี่ชายหรือเปล่า วังเสียนอก็พอใจกับประเด็นนี้ เมื่อรถมาถึงใจกลางเมืองกลุ่มคน9คนมาที่อาคารและกินข้าวด้วยกันเล็กน้อยเจียเหวินรุยผู้ก้าวร้าวมากรีบซื้อคำสั่งซื้อจากนั้นวัยรุ่นก็เริ่มเดินวนไปมาอย่างตื่นเต้น หญิงสาวกลุ่มหนึ่งมีจำนวนน้อยและครอบครัวให้เงินจำนวนมากกับพวกเขาเพื่อซื้อสิ่งของและเสื้อผ้าใหม่ นอกจากนี้วังซีอานยังพบว่าเงื่อนไขครอบครัววัยรุ่นหลายแห่งควรจะโอเค เดินไปซื้อของฉันอยากซื้อคอมพิวเตอร์แล้วซื้อเสื้อผ้าสักสองสามตัว หลังอาหารกลางวันทุกคนตื่นเต้น ไปซื้อเสื้อผ้าก่อนเสื้อผ้าเบา วังซีอานแนะนำให้พวกเขา นักเรียนดี เจียเหวินรุยพยักหน้าและยิ้มแล้วถามว่า อาจารย์ใหญ่เสื้อผ้าชื่อดังอยู่ใจกลางเมืองที่ไหน ฉันต้องการซื้อกระเป๋ากลับมาครึ่งปีแล้วมันควรจะเปลี่ยน ผู้หญิงคนนั้นที่มีหน้าแดงบางคนก็ค่อนข้างดีกว่า หลังจากเรียนรู้เรื่องอาหารวังซีอานรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเจียงซวง เหวินรุยเจียงชวงคุณเป็นทรราชท้องถิ่นเราไม่สามารถจ่ายชื่อใหญ่ แต่เราจะเข้าร่วมสนุกเด็กชายคนอื่นพูดด้วยความอิจฉา โอเคฉันไม่มีเวลาในตอนบ่ายเพื่อซื้อรถขอให้ครอบครัวขอมากกว่า200,000ซื้อรถเจียเหวินรุยพูดด้วยรอยยิ้มแต่ลุคนั้นเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ว้าวคุณรวยเกินไป เด็กชายหลายคนร้องอุทานและอิจฉาหน้า ฉันจะพาคุณไปที่นั่นไปกันเถอะ วังซีอานมองไปที่คนบางคนที่แสดงออกด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา ตอนที่ 80 กับการช้อปปิ้งสุดหรู ห้างสรรพสินค้าซูนานเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในเจียงชีงอมีชื่อใหญ่ในโลกมากมายอยู่ในนั้นไปที่นี่กันเถอะ วังซีอานพาพวกเขาไปที่ห้างสรรพสินค้าเขามาที่นี่ครั้งเดียวในห้างสรรพสินค้านี้และใช้เวลามากกว่า50,000ชุดบนเสื้อผ้า3ใบ โอเคไปกันเถอะ เจียเหวินรุยอเดินมาหาเขาด้วยรอยยิ้ม ชั้นสองเป็นเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิงชั้นสามลองไปที่ชั้นสองฉันซื้อเสื้อผ้าสองชุดปากของเจียเหวินรุยเอียงเล็กน้อยแล้วพูดกับคนที่อยู่ข้างหลังเขา เอาละมาดูกันดีกว่าเด็กชายหลายคนยิ้มและติดตามเจียเหวินรุย เห็นได้ชัดว่าเจียเหวินรุยมีเงินและเชิญชวนให้พวกเขากินเด็กชายหลายคนถูกนำโดยเจียเหวินรุย ไปกันเถอะ เจียเหวินรุยอโบกมือแล้วยิ้มแล้วเดินไปที่ด้านหน้า เสี่ยวหยูจับมือของวังซีอานแล้วตามไปดูรอบๆ บนชั้นสองเจียเหวินรุยตรงไปที่ร้านอามานี่และเดินอย่างมั่นใจ มีคนกลุ่มหนึ่งติดตามดูเสื้อผ้าที่ทำเครื่องหมายไว้อย่างชัดเจนเพื่อให้เด็กผู้ชายบางคนส่ายหัว มันแพงมากแค่เสื้อจะมีราคา700 หรือ 800 ดอลลาร์หรือแม้แต่พัน เซียวหยูกระซิบต่อวังซีอาน เอาละแบรนด์ระดับโลกราคาธรรมชาติไม่ถูก วังซีอานพยักหน้า มันแพงจริงๆ ฉันไม่สามารถซื้อเสื้อผ้าราคาแพงเช่นนี้ได้ เซี่ยวมี่พ่นลิ้นของเธอออกมา มันแพง ในขณะนี้เสียงของเจียงซวงมาจากข้างเธอเธอเป็นคนอ่อนแอเสี่ยวหยู เสื้อผ้า700 หรือ 800เป็นเรื่องธรรมดามากอามานีเป็นแบรนด์ระดับโลกเมื่อคุณสวมมันคุณจะสามารถแสดงอารมณ์ของบุคคลได้โดยธรรมชาติมีเหตุผลสำคัญในการสวมใส่เสื้อผ้าและคุณไม่เข้าใจ ใบหน้าของเจียงชวงรู้สึกภูมิใจเล็กน้อยและเห็นได้ชัดว่าเธอดูเสี่ยวหยูและเสี่ยวมี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสี่ยวหยูสวมชุดไม่เกิน200 ดอลลาร์แต่สามารถดึงดูดสายตาจีเจียเหวินรุยหัวใจของเธอตะลึง เสี่ยวหยูได้ยินคำพูดของเธอมุ่ยเล็กน้อย แต่เธอไม่ได้พูดอะไรเธอรู้ว่าเธอกับอีกฝ่ายเป็นเงินเธอไม่ได้เปรียบเทียบ วังซีอานมองที่เจียงซวงด้วยตาจางๆ เสี่ยวหยูมองมาที่ฉันเหรอ ในเวลานี้เจียเหวินรุยสวมเสื้อผ้าใหม่และมาถึงร่างกายของเสี่ยวหยูและถามเธอ มันดีมาก เสี่ยวหยูพยักหน้า เหวินรุยฉันคิดว่าดีกว่าที่จะใส่เสื้อของคุณลงบนสีน้ำเงินคุณจะเห็นได้ว่าสีขาวเหมาะกับสีดำมากกว่า แต่สีฟ้านั้นเหมาะสมกว่า เจียงซวงด้านข้างก็รีบไปที่ด้านหน้าของจียอเหวินหลุยและมองเขาและเสนอแนะ ไม่เราไปที่นี่กันเถอะ เจียเหวินรุยส่ายหัวไปที่เจียงซวงแล้วมองไปที่วังซีอานและพูดว่า อาจารย์ใหญ่ฉันจะเลือกชุดคุณฉันจะส่งเจ้า วังซีอานได้ยินคำสั่งอย่างฉับพลันของเจียเหวินรุยและส่ายหัวขอบคุณไม่จำเป็น ไม่มีอะไรโอเค เจียเหวินรุยอยิ้มและมองเซียวหยูซึ่งอยู่ข้างๆเขาพูดว่า คุณคือพี่ชายของเสี่ยวหยูฉันสามารถทำให้คุณพอใจและมีค่าใช้จ่ายกับฉันหลายพันดอลลาร์มันไม่ใช่อะไรสำหรับฉันฉันหวังว่าความสัมพันธ์ของเราจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมฮิ เจียเหวินรุยกล่าวว่าใบหน้าของเขายิ้มอย่างมั่นใจเขาเข้าใจสภาพครอบครัวของเสี่ยวหยูและรู้จักวังซีอานดังนั้นเขาจึงมั่นใจมาก เขาคิดว่าเขาเก่งมากเสี่ยวหยูและแม้แต่น้องชายของเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ และเจียเหวินรุยไม่ได้ซ่อนประโยคนี้คำพูดไม่ดีบางคำทำให้เสี่ยวหยูขมวดคิ้วเล็กน้อย วังซีอานยกคิ้วขึ้นและมองดูเสี่ยวหยูและพูดว่าไม่พี่สาวของฉันไม่ชอบคุณดังนั้นคุณไม่ต้องกังวล เขารู้ว่าเสี่ยวหยูไม่ชอบเจียเหวินเวนุยแต่เขาก็อายที่จะปฏิเสธวังซีอานบอกให้เขาออกไปข้างนอกและปฏิเสธ เมื่อเจียเหวินรุยอได้ยินคำพูดของวังซีอานใบหน้าของเขาแข็งทื่อและค่อยๆจมลง เมื่อเขาปฏิเสธและเขาปฏิเสธโดยตรงเขารู้สึกไร้จุดหมายมาก ผู้คนรอบๆเขาเหลือบเล็กน้อยและพวกเขาไม่คิดว่าวังซีอานจะถูกปฏิเสธโดยตรง เมื่อเจียงซวงได้ยินคำพูดของวังซีอานเธอก็ประหลาดใจในสายตาของเธอ แต่เธอเห็นความอับอายของเจียเหวินหลุยและรีบไปที่หน้าเขาอย่างรวดเร็ว เหวินรุยอคุณดีมาก เธอไม่คู่ควรกับคุณสภาพครอบครัวของคุณ ดีหล่อและหล่อจะมีผู้หญิงมากมายที่ชอบคุณ ฉันบอกว่ารุ่นพี่การปฏิเสธโดยตรงของคุณมากเกินไปอย่างน้อยก็ต้องเผชิญ เด็กชายคนหนึ่งที่เห็นใบหน้าของเจียเหวินรุยอไม่มีความสุขกล่าวกับวังซีอาน มันคือข้อเท็จจริง วังซีอานพูดเบาๆ โอ้ใช่ฉันเองเจียเหวินรุยคิดมาก ใบหน้าของเจียเหวินรุยไอเล็กน้อย เขาจ้องมองที่วังซีอานและเย้ยหยัน เนื่องจากผู้อาวุโสไม่รู้จักคนดีดังนั้นลืมมันไปเถอะ วังซีอานยิ้มและไม่พูดในความเห็นของเขาวัยรุ่นที่อยู่ข้างหน้าเขายังเด็กเกินไป ดูหมิ่นอวดดีดูถูกและมีพลัง เหวินรุยอทำไมต้องเอาใจคนที่ไม่ดีเท่าตัวคุณเองคุณยังต้องเลือกเสื้อผ้าฉันจะเลือกคนที่หล่อเหลาสำหรับคุณ เจียงซวงปลอบโยนเขา ไม่ เจียเหวินรุยส่ายหัวและมองไปที่เจียงซวงถัดจากเขา ไปซื้อเสื้อผ้าของคุณฉันจะส่งชุดให้คุณ จริงเหรอคุณเก่งเหวินรุย เจียงซวงพูดเล็กน้อยและพูดด้วยความดีใจ ไม่มีอะไรเราไปกันเถอะ เจียเหวินรุยเหลือบไปที่วังซีอานและเซียวหยูด้วยใบหน้าที่สงบและเดินตรงไปยังชั้นสามเจียงซวงเต็มไปด้วยความสุขและติดตามและเด็กชายหลายคนอยู่ข้างหลังเขาทันที วังเซียนมองดูพวกเขาไปดูเซียวหยูและเซี่ยวมี่ถัดจากพวกเขาและยักไหล่ คุณยังอยู่กับพวกเขาเหรอ ใบหน้าของเซี่ยวมี่แสดงถึงความขมขื่นอันขมขื่นและมองดูเซี่ยวหยู เราไม่ได้ไปหาพวกเขาไม่เช่นนั้นเราจะไม่ทำตามอดีต ใช่ เสี่ยวหยูยังพยักหน้าด้วยความลังเลใจพูดว่า มันไม่ใช่คนเดินผ่านเราจะไม่ทำตามในอดีตอย่างไรก็ตามเราจะไม่อยู่ในชั้นเรียนด้วยซ้ำ ไปกันเถอะพี่ชายของฉันบอกว่าฉันจะเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้คุณในช่วงเริ่มต้นของโรงเรียนลองไปกันเถอะเราจะขึ้นไปชั้นบน วังซีอานมองดูพวกเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม อืม ถ้าคุณไม่มีพี่ชายกลับไปเถอะคุณพาเราไปที่ที่สนุกเพื่อช้อปปิ้ง เสี่ยวหยูเงยหน้าขึ้นมองเขา พาคุณไปเล่นพรุ่งนี้ซื้ออะไรให้คุณวันนี้ ปากของวังซีอานเอียงเล็กน้อยและพูดกับเซียวหยู ตามฉันมาฉันจะทำ พี่ชายเราจะทำอะไรดี เสี่ยวหยูถามด้วยความสับสน แน่นอนซื้ออะไร วังซีอานยิ้มแล้วพาเธอไปที่ลิฟต์อะไม่มีพี่ชายเสื้อผ้าที่นี่แพงเกินไป เสี่ยวหยูส่ายหัวอย่างรวดเร็ว อย่าคุยทำตาม วังซีอานหันหัวของเธอและมองเธอให้แข็งแกร่ง โอ้ เสี่ยวหยูเห็นรูปลักษณ์ของน้องชาย ชั้นสามทั้งหมดเป็นชุดสตรีนำแบรนด์ดังระดับโลกมารวมกันหลายแห่ง บนชั้นสามวังเซียนมองไปที่ร้านปราด้าชื่อจีนปราด้า มีภาพยนตร์ที่รู้จักกันดีในชื่อราชินีสวมปราด้า ปราด้าเป็นสินค้าหรูหรามีความโดดเด่น นี่มัน จบตอนที่ 79-80